สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Health Corner หรือว่ารายการเพื่อสุขภาพนะคะอ้าวมาพบกันอีกแล้วนำเอาผลิตภัณฑ์จาก Thai-Lao Shopping มาฝากพี่ฝากน้องเฮาเอ่อเรื่องสุขภาพหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโดยเฉพาะละแม่นมื้อนี้ก็จะจะมีคลิป จากท่านหมออภัยภูเบศรเพิ่นจะมาให้คำกระจ่างแจ้ง ในการที่ว่าอธิบายเกี่ยวกับสมุนไพร ที่ผู้เวียงได้ มาฝากมาต้อนนั่นก็คือว่าให้เอาไปบำบัดรักษาสุขภาพ หลายคนเพิ่นก็สนใจและก็อยากรู้สรรพคุณอีกตืมเนาะได้ยินแต่ผู้เวียงว่าก็ยังบ่มั่นใจเทื่อเออแล้วเพราะฉะนั้นว่าอะมะระขี้นกนี่เป็นจังไดว่าซั่นเอออยากฟังจากนายหมอเพิ่นเว้าตืมมื้อนี้เฮาก็จะในคลิปนี้เฮาก็จะมีอ่าสำหรับเภสัชกรจากอภัยภูเบศรเนาะเพิ่นสิมาแนะนำถ้าว่าท่านใดกำลังเบิ่งรายการอยู่ก็เบิ่งพร้อมกันฟังไปพร้อมๆกัน ทำความเข้าใจเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าสุขภาพของคนเฮานี่ในระยะปัจจุบันนี้ก็ถือว่าย้อนว่ามี การแพร่เชื้อ การระบาดของเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า นี่แหละ ไผก็ย้านเนาะหลายประเทศมนุษย์เฮาในโลกก็ถือว่าได้ยินข่าวว่าแต่ละประเทศที่เพิ่นมีการติดเชื้อหลวงหลายนั่นไผก็ย้านเพราะฉะนั้นก็แม่นว่าแต่ละคนก็แม่นเล็งใส่การรักษาสุขภาพ และด้วยเหตุนั้นจึงว่ารายการของเฮา โดยเฉพาะละแม่นว่าบริษัท Thai-Lao Home Shopping นี่แหละซึ่งขายสินค้านี้มาในหน้าจอโทรทัศน์นะในเมื่อก่อนการใช้สัญญาณทางดาวเทียม ก็ถือว่ามีลูกค้าหลายคนที่ว่าติดตามและกินดีใช้ถูก แล้วก็มีลูกค้าประจำผ่านมาหลายสิบปีว่าถือว่าสิบ สิบกว่าปีแล้วว่าซั่นๆเนาะตั้งแต่เริ่มปีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เมื่อก่อนศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดก็ถือว่าเริ่มมีทีวีแต่ก่อนหน้าหั้นเพิ่นก็ยังมีสินค้าเนาะลงไปแต่ละรัฐแต่ละเมืองเอ่อในระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ของเพิ่นเพิ่นก็ริเริ่มมาแต่พุ่น และต่อมาใส่ว่าเริ่มออกทีวีแล้วผู้เวียงก็โชคดีที่ว่าเป็นผู้นึงที่ก็ได้มาเป็นแม่ค้าหน้าจอเนาะแต่ปีศูนย์แปดมา อืมแต่ปีศูนย์ ศูนย์แปดเริ่มมาว่าซั่นซะ ก็ยังเป็นแม่ค้าหน้าจออยู่พี่น้องเฮาเห็นผู้เวียงออกรายการปึ๊บก็โอ้แม่ค้าผู้เวียงมาแล้วอ่ะแต่ว่า เปลี่ยนจากถือว่า หน้าที่เมื่อก่อนกับตะลอนตะลอนไปร้องเพลงรัฐนั่นรัฐนี่ในสหรัฐอเมริกาเนาะซาวกว่ารัฐกับผู้เวียงก็ไปมาเนาะเมื่อก่อน แต่ว่าระยะนี้เนื่องจากว่า มีทั้งบริษัทคนไทยเพิ่นนี้ Thai-Lao Home Shopping นี่เพิ่นต้องการพนักงานที่มาช่วยขายผู้เวียงก็ถือว่าได้ภูมิใจที่มา อ่า เป็นแม่ค้าหน้าจอเนาะ ก็ถือว่าโชคดีว่าท่านซะที่ได้นำเอาสินค้าที่พี่น้องเฮานั่นได้บำบัดรักษาสุขภาพดีไปแล้วหลายคนเขาได้ หลายคนและยังสืบต่อว่าผู้ที่กินดีใช้ถูก เช่นว่าอันน่ะหลักๆเนาะผ่านมาก่อนบ่ทันได้มีอันน่ะสินค้าอภัยภูเบศร เฮาก็มีไบโอไลขาย มีมะรุมแคปซูลขายจังซี่ เออ ก็ยังขายอยู่ปัจจุบันนี่เนาะเขาได้ อืม เพราะฉะนั้นขายย้อนหยัง ย้อนว่ามีผู้กินดีใช้ถูก กินมาตลอด คือไบโอไลนี่ ครอบครัวใหญ่หรือว่ามีพี่มีน้องที่กินนำกัน เพิ่นซื้อเทื่อละโหลสองโหลไปไว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งขอแบ่งเบาความเจ็บความปวดเนาะ นำพี่นำน้อง ด้วยสมุนไพรที่เอามานี่แหละเนาะ เอ่อ แล้วว่ามื้อนี้ผู้เวียงจะมาเปิดคลิปนี้ก็แม่นว่า อ่า โดยเฉพาะแล้วแม่นมะระขี้นกเนาะ มันจะมีคุณประโยชน์แบบใด เออ ก็อยากให้พี่น้องเขาฟังจากนายหมอเพิ่นเว้าเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ อ่า ฝากคลิปนี้ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเฮา ขอเชิญ
ครั้งนะคะกับช่วงเปิดปากค่ะและเปิดปากในวันนี้เนี่ยเบนจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคเรื้อรังโรคหนึ่งซึ่งพบได้บ่อยมากนะคะแล้วก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนั่นก็คือโรคเบาหวานนั่นเองค่ะส่วนจะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไรและสามารถใช้สมุนไพรอะไรได้บ้างเดี๋ยวตามเบนไปพบกับวิทยากรพิเศษวันนี้กันดีกว่าค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเบนก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะที่จะมาเปิดปากบอกเล่าเรื่องราวการดูแลโรคเบาหวานกันนั่นก็คือเภสัชกรหญิงอัญชิสากัทลีหรือว่าเภสัชบีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เภสัชบีเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของโรคเบาหวานเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยสงสัยมากเลยว่าถ้าเกิดว่าคนทั่วไปจะสังเกตตนเองได้ยังไงคะว่าเริ่มจะเป็นเบาหวานหรือว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า
ในอันดับแรกนะคะ ในผู้ป่วยที่มีกลุ่มเสี่ยงในโรคเบาหวานนะคะ ก็จะมีอาการนำที่ผิดปกติก็คือให้สังเกตในช่วงแรกก็อาจจะมีน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่ามีปากแห้งคอแห้ง
อืม
อยากจะดื่มน้ำบ่อยๆเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็มีอาการลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆ แล้วก็ปัสสาวะมีมดมาตอมเนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นอาการที่เริ่มจะสังเกตได้ว่าเริ่มผิดปกติแล้วก็ควรที่จะมาพบแพทย์เพื่อที่จะเจาะเลือดแล้วก็ตรวจดูระดับน้ำตาลในเลือดค่ะว่ามีความผิดปกติหรือไม่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วเราจะวินิจฉัยตอนไหนคะว่าคนเนี้ยเป็นเบาหวานแล้วต้องตรวจเลือดแล้วค่าน้ำตาลเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ โดยทั่วไปนะคะในคนปกติระดับน้ำตาลเนี่ยก็จะไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ แต่ว่าถ้าในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานแล้วก็จะมีค่าระดับน้ำตาลอยู่ที่มากกว่า
อืม ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ โดยส่วนมากคุณหมอเขาก็จะตรวจซ้ำประมาณ สาม ครั้งนะคะถ้าสมมติว่า สามครั้งแล้วน้ำตาลก็ยังมากกว่า
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็คือผู้ป่วยนั้นก็คือเป็นเบาหวานนะคะ
ถือว่าเป็นเบาหวานแล้วคนนี้แล้วก็ต้องเริ่มรักษาเลยไหมคะหรือว่าแนะนำก่อน
ถือว่าเป็นเบาหวานค่ะ ก็คืออันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ แพทย์ก็จะตัดสินใจว่าในผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะให้เริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนก็คือควบคุมอาหารเนี่ยค่ะก่อนที่จะเริ่มยา
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าดูแล้วผู้ป่วยที่มีสูงอายุหรือว่ามีร่างกายที่ค่อนข้างท้วมหรือว่าตัวใหญ่หน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะให้เริ่มยา เลยแล้วก็ร่วมกับการรับประทานอาหารควบคู่กันไปอะค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วแผนปัจจุบันนี้จะให้การรักษาทางแนวไหนบ้างคะเป็นยาอะไรบ้าง
โดยเริ่มต้นนะคะแพทย์ก็จะให้เป็นพวกยาลดน้ำตาลนะคะโดยอาจจะเริ่มจากการยาที่เป็นยารับประทานเนี่ยค่ะกินก่อนหนึ่งตัวสองตัวอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ก็อาจจะเพิ่มเป็นยาฉีดเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ อืมก็คือให้คนไข้เริ่มยาฉีดได้เลยอ๋อแล้วอย่างงี้สมุนไพรที่แบบใกล้ๆตัวที่หาเองได้หรือว่าไปเปิดครัวหยิบมาได้เนี่ยพอจะแนะนำได้ไหมคะมีอะไรใช้ได้บ้าง
ค่ะ ค่ะค่อยๆเริ่มค่ะ ก็คือในปัจจุบันนะคะสมุนไพรจากการศึกษาค้นคว้าเนี่ยสมุนไพรใกล้ตัวของเราก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะที่สามารถลดน้ำตาลได้ที่น่าจะคุ้นเคยกันก็จะมีบอระเพ็ดค่ะมีมะระขี้นกมีตำลึงพวกนี้ค่ะตำลึงใกล้บ้านนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะตำลึงข้างรั้วเลย
แล้วก็จะมีพวกอบเชยอย่างเงี้ยค่ะพวกวาเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยใช้เป็นตัวไหนให้กับคนไข้อะคะ
ค่ะโดยหลักๆนะคะของโรงพยาบาลเรานะคะก็จะเป็นมะระขี้นกแล้วก็เป็นบอระเพ็ดค่ะ
อือฮึ
โดยจะมีรูปแบบของผลิตภัณฑ์เป็นแคปซูลผงแห้งเนี่ยค่ะสามารถรับประทานได้เลยค่ะ
อืมก็คือจ่ายให้กับคนไข้ไป
ค่ะ
ในตัวมะระขี้นกนี่มีการศึกษาวิจัยไหมคะว่าให้ผลการรักษาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะในปัจจุบันก็มีการศึกษาพวกงานวิจัยเกี่ยวกับมะระขี้นกเนี่ยอย่างหลากหลายค่ะก็พบว่าตัวมะระที่ขี้นกเองเนี่ยค่ะมีสารสำคัญเกี่ยวกับเป็นพวกสารลดระดับน้ำตาลเลือดได้ค่ะพวกสารอินซูลินค่ะสามารถกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้แล้วก็สามารถสลายกลูโคสในตับได้ค่ะแล้วก็ลดการสร้างกลูโคสในตับได้ค่ะก็คือสามารถใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบันหรือว่าสามารถใช้เป็นยาเสริมในยาแผนปัจจุบันได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ดีมากๆเลยนะคะนี่ถือว่าเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่นำมาเลือกใช้เองได้แล้วมีวิธีการกินยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ วิธีการกินนะคะก็คือจะของมะระขี้นกนี่ก็จะง่ายมากไม่มีไม่ค่อยซับซ้อนเนี่ยค่ะสามารถนำมาใช้ทั้งคั้นเป็นน้ำสดได้เป็นชาชงหรือว่าเราจะรับประทานเป็นผงแคปซูลแห้งโดยตรงอย่างที่มีในผลิตภัณฑ์ของโรงพยาบาลเราก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม คือถ้าเกิดว่าใครกลัวขมนี่ก็เป็นแคปซูลดีกว่าเนาะ
ค่ะ เป็นแคปซูลก็ได้ค่ะก็จะเลี่ยงรสชาติขมของมะระขี้นกได้
จะได้กินง่ายหน่อยนะคะ เอ่อแล้วตัวนี้มีข้อควรระวังอะไรอีกไหมคะ
ก็คือถ้าถ้าเป็นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีการรับประทานยาแผนปัจจุบันร่วมด้วยอยู่เงี้ยค่ะก็ควรจะแจ้งแพทย์ให้ทราบถ้าหากจะต้องการรับประทานมะระขี้นกเสริมไปด้วยค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตัวมะระขี้นกเองก็มีฤทธิ์ลดน้ำตาลอาจจะทำให้ผู้ป่วยที่รับประทานยาเบาหวานอยู่แล้วเกิดอาการน้ำตาลต่ำหรือว่าวูบ
เดี๋ยวจะลดเกิน
วูบได้ง่ายเงี้ยค่ะน้ำตาลอาจจะต่ำเกิน
อื ม อืมค่ะแล้วสำหรับการดูแลทั่วๆไปในคนที่เป็นเบาหวานนี่เภสัชวีจะแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ ก็ต้องระวัง ค่ะ ก็คือในโรคเบาหวานนะคะก็คือเป็นโรคที่คนไทยเนี่ยเป็นกันอย่างเยอะมากนะคะแต่ว่าการคือการดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ยากไม่ยากค่ะก็คือหลักๆเลยอยู่ที่การรับประทานยาอย่างตรงเวลาตามที่แพทย์สั่งนะคะร่วมกับการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดนะคะก็คือพวกของหวานผลไม้รสหวานเนี่ยค่ะจริงๆสามารถรับประทานได้แต่ว่าให้ลดปริมาณลงมากกว่ามื้อใช่ค่ะมากกว่าในขนาดของคนที่คนทั่วไปปกติที่เขาสุขภาพดีอะค่ะ
เยอะมากจริง ค่ะ อือฮึ ค่ะ คุมหน่อย ค่ะก็คือหลักๆก็คือคุมอาหารนะคะลดน้ำตาลแล้วก็กินยาให้ตรงเวลาสมุนไพรที่ช่วยลดน้ำตาลก็เอามาเสริมได้นะคะแล้วก็ตามดุลพินิจของแพทย์ด้วยให้อยู่ในความดูแลเนาะแล้ววันนี้ก็ได้
คุมอาหารค่ะ ค่ะ กิให้ตรงเวลาค่ะตามแพทย์สั่ง ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลโรคเบาหวานไปเพียบเลยนะคะสำหรับในตอนหน้าเนี่ยเราจะมาเปิดปากวิทยากรเกี่ยวกับเรื่องอะไรรับรองว่าน่าสนใจแล้วก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามเราก็อย่าลืมนะคะแฟนเพจ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรค่ะแล้วก็ทางอภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะในวันนี้เราสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าก็ขอขอบใจนำเภสัชกรอภัยภูเบศรเนาะที่เพิ่นได้มาให้คำกระจ่างแจ้งให้คำละเอียดเกี่ยวกับอ่าสรรพคุณของมะระขี้นกเนาะบ่แม่นแต่เพียงแต่เป็นผักที่ว่ากินกับอาหารให้รสชาติขมซื่อๆในตัวสมุนไพรยังให้คุณประโยชน์โดยเฉพาะเพิ่นเว้าเจาะจงเมื่อกี้นี่แม่นว่าช่วยลดเบาหวานเนาะช่วยลดอาการเบาหวานลงและมีบางคนเพิ่นก็ใส่ผสมกินกับเครือข้าวห่อจังซี่เนาะอืมเอ่ออันน่ะเครือข้าวห่อมันก็ออกรสขมเนาะเพิ่นให้เบิ่งเมื่อกี้นี้แต่พวกเฮานำมานี่แม่นว่ามะระขี้นกล้วนๆเนาะพี่น้องเฮาเรื่องที่ว่าสรรพคุณอย่างต่างๆเพิ่นก็ได้แนะนำละเอียดแล้วเนาะและสำหรับสรรพคุณที่ว่าอันน่ะท่านหมอเพิ่นได้เว้าไปนอกจากนั้นเนาะผู้เวียงก็อยากเสริมน้อยนึงเนาะสำหรับราคาแม่นเพิ่นจัดให้ก็ถือว่าบ่แพงเด้อเขาในเด้อกระปุกนึงมีเจ็ดสิบแคปซูลนี่แม่นว่าสิบเจ็ดดอลห้าสิบเซนต์เนาะแล้วซื้อกายยี่สิบห้าดอลขึ้นเมื่อแล้วบ่เสียค่าส่งแต่ว่าข้อมูลสรรพคุณที่ว่าจากท่านหมอเพิ่นเว้าแล้วผู้เวียงก็อยากเพิ่มน้อยนึงเกี่ยวกับว่าคันเฮาเป็นมีอาการอ่ามีเลือดอ่าอันนะถือว่ามีน้ำตาลในเลือดแล้วแสดงว่าอาการเป็นเบาหวานแล้วเนาะเฮาก็ควรอ่าลดผ่อนในอาหารการกินเนาะอ่าและในข้อมูลนี่เพิ่นว่าจะกินจังใดเมื่อที่เฮาฮู้ว่าเป็นเบาหวานเนาะเพิ่นก็มีข้อข้อมูลที่ว่าละเอียดเนาะท่านหมอเพิ่นก็จดไว้หั่นผู้เวียงก็เขียนตามแล้วเฮาควรลดธาตุหวานอ่าลดธาตุหวานลดธาตุแป้งลดอาหารเค็มลดปริมาณอาหารในหมวดธาตุแป้งนี่แหละลงอีกตื่มเด้อเขาในเด้ออันนี้แม่นว่าข้อห้ามว่าบ่อยากให้กินได้ก็แฮ่งดีคันว่าอดบ่ได้แท้ก็ลดปริมาณลงเนาะอ่าเคล็ดลับเพิ่นน่ะมีอันสำคัญอีกสามสารอาหารหลักๆอาหารที่ผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยงน้ำแดงน้ำอัดลมน้ำเขียวอีหยังต่างๆเนาะเขาในเออว่าแบบนี้ก็บ่ได้อันน่ะอ่าแบบว่าสิใส่ร้ายป้ายสีเพิ่นเนาะอันนี้เฮาเว้าเรื่องว่าที่มีอาการเบาหวานแม่นว่าเฮาหลีกเว้นที่สุดบ่ควรดื่มเพราะว่าอ่าน้ำแดงน้ำเขียวน้ำหยังน้ำอัดลมต่างๆหรือว่าน้ำหมักไหม้ปั่นหรือว่าเครื่องหวานกระป๋องอีหยังต่างๆจังซี่น่ะน้ำหมักไหม้สำเร็จรูปเพิ่นบดเพิ่นปั่นเอ่อเข้มข้นใส่กระปุกใส่ขวดขายแช่เย็นๆเป็นตาแซ่บเท่านั้นเพิ่นผสมน้ำตาลหลายที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นคันเฮาหลีกเลี่ยงได้ก็แม่นหลีกเลี่ยงซื้อหมักไหม้สดๆหรือว่าผักอันใดที่ว่าเป็นประโยชน์หมักไหม้สดๆมาปั่นกินหรือกินเป็นหมากบ่อยากปั่นเป็นน้ำก็กินเป็นหมากแต่ว่าหลีกเลี่ยงความหวานหลายๆเนาะ ท่านหมอเพิ่นก็เว้าเมื่อกี้นี่เออให้ควบคุมปริมาณคือธาตุแป้งอ่าคือเป็นหมากไม้เป็นชานมชาเขียวกาแฟนมเย็นจังซี่มันเพิ่นก็ผสมน้ำตาลหลายที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเฮาควรลดผ่อนน้ำตาลลงเนาะอันนี้เป็นข้อมูลผู้เวียงเองก็จะพร้อมปฏิบัติคือกันถึงว่าตัวเองบ่ได้เป็นเบาหวานแต่ว่าอายุก็หลายแล้วหกสิบสามเอ่อหกสิบสี่จะย่างเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องได้อ่าคิดคำนึงเนาะบ่ได้ตามใจปากเขาได้สุดแต่อยากบางเทื่อเฮาก็อดเอาก็แต่ก็เป็นจุดดีบ่นึงว่าผู้เวียงบ่มักกินน้ำอัดลมบ่มักกินน้ำอัดลมเนาะเขาได้เอ่อคันแม่นกินกาแฟว่าซั่นโอ้ยยามมันร้อนๆอยากกาแฟแท้ๆนี่แม่นว่าอันน่ะกาแฟปั่นเนาะอ่าน้ำ Starbucks บ่จังซี่เนาะก็บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นแต่ว่าก็เว้าว่าอ่าที่ว่าเฮาเฮาหลีกเลี่ยงบ่กินน้ำอัดลมหั้นน่ะอืมก็ปราศจากบ่ได้ดนๆเทื่อนึงอืมบางเทื่อนี่ก็จื่อได้อยู่ว่าประมาณเดือนนึงก็สิมีเทื่อเดียวประมาณนั่นแหละกินน้ำอัดลมอันอยู่เฮือนธรรมดาก็กินน้ำธรรมดานี่แหละอ่ากินน้ำสะอาดธรรมดาน้ำอุ่นเอ่อใส่มะนาวจังซี่แล้วต้มน้ำขิงเอ่อจะเน้นๆไปทางนี้เนาะสำหรับมะระขี้นกเฮาก็ขอฝากไว้นำพ่อแม่พี่น้องเฮาท่านใดที่ว่าสนใจอยากสั่งซื้อแม่นพวกเฮามีพร้อมส่งอยากได้กระปุกนึงหรือไปฮอดสิบกระปุกซาวกระปุกเฮาก็มีให้เนาะสำหรับสรรพคุณเมื่อกี้นี่ท่านหมอเพิ่นก็เว้าไปเน้นๆเรื่องว่ามันยังช่วยเบาหวานได้เออนอกจากที่จะมีอาการที่ว่า แปดเก้า อาการผ่านมาเออช่วยให้อ่าลดความดันโลหิตอันนี้ช่วยลดความดันนำบ่แต่เบาหวานเนาะบ่เฉพาะแต่เบาหวานเอ่อก็ยังช่วยลดความดันอ่าและก็ช่วยลดการหนาตัวของผนังอ่าหลอดเลือดนะอันนี้ข้อมูลที่ว่าอันน่ะอ่ามันมีคลิปเรื่องมะระขี้นกนี่มันมีหลายคลิปเนาะแต่ผู้เวียงเอาจดจดเอานี่ก็แม่นว่าคลิปนึงอีกต่างหากและท่านหมอเพิ่นมาเน้นมื้อนี้แม่นว่าเน้นเฉพาะว่ามันช่วยเบาหวานได้ลดเบาหวานได้เนาะและในข้อมูลที่ผู้เวียงได้จดเอาอีกคลิปนึงหั่นก็ถือว่าก็มีช่วยลดอ่าอาการปากเปื่อยปากแห้งท่านหมอเพิ่นก็เว้าแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เพราะว่านะมีอาการเบาหวานนี่ปากจะแห้งซบแห้งแล้วก็ถือว่ามีอาการคอแห้งอยากกินแต่น้ำจังซี่เนาะข้อนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นยาเย็นมันก็จะช่วยฮ้อนในเพราะฉะนั้นจังว่าอาการที่ว่าซบแห้งปากแห้งมันก็จะดีเนาะเพิ่นเว้านี่เอ่อและสำหรับในกระปุกนึงเนาะพี่น้องเฮาก็ถือว่ามีเจ็ดสิบแคปซูลนี่ก็สิกินได้ประมาณเดือนสองเดือนพู้นแหละเพราะว่าเฮากินมื้อนึงสองเทื่อเทื่อละสองเม็ด ก่อนอาหารเนาะเขาได้เออเอาไปกินพี่น้องเฮาซื้อไปไว้บ้านไว้เฮือนบางเทื่อมีพี่มีน้องหรือตัวท่านเองมีอันผิดปกติไปปัสสาวะดุเออปัสสาวะออกมาเป็นฟอดหลายๆบ่จังซี่เอ่อหรือว่ามีอาการคอแห้งอยากกินน้ำเรื่อยๆซบแห้งปากแห้งอันนี้เป็นอาการที่ว่าเฮาจะริเริ่มอ่ามีอาการเบาหวานเพราะฉะนั้นถ้าว่าเฮาซื้อไปไว้บ้านไว้เฮือนกันเฮามีปรากฏการณ์แบบนี้เฮาก็เอามากินมื้อหนึ่งสองเทื่อเช้าแลงก่อนอาหารเนาะข้อนี้เนาะเทื่อละสองเม็ดนี่รับประกันว่าถ้าทานออเดอร์เนาะเฮามีในสต็อกพร้อมส่งแล้วในการจากออเดอร์เป็น credit card จังซี่ก็ประมาณวันหนึ่งอาทิตย์ประมาณนั้นล่ะก็คงจะได้รับเนาะเอ่อแล้วก็บอกได้เลยว่าเฮามีสินค้าพร้อมส่งในสต็อกสบายใจได้เลยเขานั้นนอกจากมะระขี้นกแล้วผู้เวียงก็อยากฝากไว้เกี่ยวกับมะรุมแคปซูลตื่มมะรุมแคปซูลของเฮาเนาะมื้อเช้านี้ก็ได้ขาย สองสาม ออเดอร์อ่ามีบางยาป้าอ่าเพิ่นก็อันน่ะเคยกินดีใส่ถึกเพิ่นเอาแปดกระปุกสองกระปุกห้าสิบเขาในเอ่อผู้เวียงว่าซื้อกระปุกเดียวนี่สามสิบแต่ว่าซื้อสองกระปุกนี่ห้าสิบเอ่อเพิ่นว่าซั่นอันน่ะเอาสุดหนึ่งร้อยแต่ว่าเอาสองสุดว่าซั่นเออผู้ดีผู้เวียงก็ขายเพิ่นแปดกระปุกเนาะยาลุงหนึ่งแล้วก็มีบางออเดอร์เพิ่นก็เอาสองกระปุกจังซี่เออบางออเดอร์ก็เอาสี่กระปุกห้ากระปุกเนาะเขาในอันนี้ผู้ที่กินดีไส้ถึกส่วนมากก็จะเป็นภาคส่วนที่ว่าปวดปันดงปวดตามคอตามกระดูกโรคเก้าโรคปันดงก็จะนิยมกินอ่ามะรุมแคปซูลเนาะอันนี้พวกเขามีรุ่นรุ่นนี้มันรุ่นหนึ่งร้อยเม็ดต่อหนึ่งกระปุกเนาะก็ถือว่าระยะนี้พี่น้องเราได้ซื้อในราคาถูกก็ถือว่าก็ขอบใจนำทั้งทั้งบริษัทของ Thai-Lao Shopping เพิ่นผู้เวียงบ่ได้เป็นเจ้าของเนาะเอ่อผู้เวียงก็เป็นพนักงานของเพิ่นก็ขอบใจนำเพิ่นบ่อนว่าเพิ่นได้เอาของคุณภาพแล้วก็อ่าให้พี่น้องเขาได้ซื้อในปัจจุบันนี้สภาพการแบบนี้ได้ซื้อของราคาถูกเนาะอันนี้ก็ดีใจนำเพิ่นอ่าปกตินี่เพิ่นขายก็ถือว่าในผ่านมาเนาะรุ่นห้าสิบเม็ดบ่จังซี่เอ่อรุ่นห้าสิบเม็ดเพิ่นก็ขายเมื่อก่อนเนาะผู้เวียงก็เคยขายเป็นสองรุ่นสามรุ่นผ่านมาก็ราคาบ่คือกันราคาสูงกว่านี้เนาะแต่มาเดี๋ยวนี้กระปุกหนึ่งร้อยเม็ดราคาสามสิบดอลแต่ส่วนมากพี่น้องเฮาฮู้ว่าสองกระปุกห้าสิบเพิ่นก็จะซื้อสองกระปุกอันนี้ก็ถือว่าดีใจนำที่ได้ซื้อของถูกเนาะเขาในและสำหรับสรรพคุณเนาะมะรุมแคปซูลเฮายังมีตัวสิว่าสารช่วยต้านโรคไข้หวัดอีกเติมโรคไข้หวัดใหญ่มะรุมมะรุมเฮาเออก็ยังช่วยต้านได้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เออแล้วก็ช่วยต้านนั่นน่ะแบคทีเรียได้คือกันอยากคล้ายๆกับอ่าของอันน่ะไบโอไลเนาะเขาได้เนาะ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນສິນຄ້າທີ່ວ່າຂາຍມາຫຼາຍປີເຊັ່ນກັນ ເພາະວ່າມີຜູ້ກິນດີໃຊ້ຖືກແລ້ວກໍຍັງບອກຕໍ່ພີ່ໆນ້ອງໆເຮົາ ສ່ວນມາກກໍຈະແມ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນຜູ້ວຽງຈັດລາຍການ ທ່ານອາວຸໂສເພິ່ນບໍ່ມີ Facebook ແລ້ວກໍເຂົ້າ YouTube YouTube ก็บ่สะดวกเนาะ บ่มีลูกหลานอยู่นำ เพิ่นก็ต้องการเบิ่งแต่ทีวี และเพิ่นก็บ่เห็นผู้เวียงจัดในทีวี เพราะว่าเฮาบ่ได้ส่งสัญญาณอ่าทางดาวเทียมเนาะ เฮามาขายใน Facebook แล้วก็ YouTube ใช้มือถือเอ่อถือว่าสะดวกสบาย และเพิ่นก็แต่เพิ่นถึงว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นยังมีเบอร์โทรได้เขาได้ เพิ่นมีเบอร์โทรโทรมาสั่งซื้อ เพราะว่าเบอร์โทรบริษัทเฮาบ่ได้เปลี่ยน อืม เบอร์แปดแปดแปดนี่แล้วก็เบอร์แปดหนึ่งแปด สองเบอร์อยู่ทางหน้า และก็มีเบอร์หนึ่งอีก สามสองสาม สามหนึ่งสอง กับหกสองหนึ่ง เพิ่นก็ยังโทรอยู่เบอร์นั่นเนาะ ก็ขอบใจนำพี่น้องเฮา อันนี้ก็แสดงว่าเพิ่นก็นำหาอยู่ ถึงบ่เห็นออกทีวี เพิ่นก็นำหา เออก็ขอบใจอีกตืมเทื่อหนึ่ง ขอบใจแล้วขอบใจอีก เพราะว่าผู้เวียงก็ดีใจว่า โอ้ยบ่เห็นทีวีแล้วย้านเพิ่นอ่าสิบ่บ่บ่ฮู้จักว่าสิโทรมาจั่งใด แต่บังเอิญเพิ่นรักษาเบอร์โทรนี้ไว้ดีเด้เออเพิ่นโทรมาถามผู้เวียง อันนี้แม่นเบอร์ผู้เวียงบ่ว่าซั่นเออโดยแม่นแล้วเขาน้อยว่าอืมเพิ่นก็ดีใจ โอ้ยคิดว่าหนีไปไสว่าซั่นเออผู้เวียงก็ว่าบ่ได้หนีไปไสมีแต่ว่าบ่ได้อ่าขายในอันน่ะอ่า satellite แล้วเด้อว่าซั่นบ่ได้ส่งสัญญาณการขายในในทีวีแล้วเออบ่ได้ใช้ส่งสัญญาณทางดาวเทียมในทีวีแล้วเออเปลี่ยนมาขายใน Facebook ใน YouTube ก็ได้แนะนำบอกทุกสายทุกสาย มีบางสายเออมีบางยาป้ายาลุงเพิ่นก็ให้ลูกหลาน set up ให้ เขียน Thai-Lao Home Shopping เข้าไปเด้อว่าซั่นผู้เวียงก็บอกเออเพิ่นก็เฮ็ดตามนั้น โอ้เห็นแล้วเพิ่นว่าเออแต่ว่ามีบางท่านเพิ่นก็ว่าถึงแม่บ่เห็นแม่ก็มีเบอร์โทรอยู่ลูกหลานก็บ่อยู่นำบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ว่าซั่นบ่มีผู้ใด set up YouTube อีหยังให้ก็มีแต่นี่แหละเอ่อเบอร์โทรลูกคันอยากได้หยังสิโทรหา เพิ่นก็โทรมา make sure เบิ่งเนาะก็หลายคนเขาได้อันนี้ก็ถือว่าผู้ที่เพิ่นกินดีใช้ถูกสินค้า Thai-Lao Home Shopping เฮาลูกค้าเก่าเออถือว่าสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วก็ยังผ่านมา โดยเฉพาะผู้สิบกว่าปีแล้วมันกาแฟยังรอท่าอยู่เขาได้ยังคล้องคอยอยู่สำหรับกาแฟ Healthy Mug Healthy Milk ของเฮาเอ่อคิดว่าบ่ไกลอีกต้นปีนี่แหละเนาะเพราะว่าเพิ่นได้มีการสั่งผลิตใหม่มันก็จะมีการซักซ้าแน่อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าก็นำตลอด กินกาแฟอื่นรสชาติอื่นก็ยังบ่ถูกใจว่าซั่นคิดฮอด Healthy Mug ลูกเอ้ยคันมีมาเอาให้ผู้สองสุดสามสุดเอ่อผู้เห็นรายการเฮาก็มีผู้บ่เห็นก็เอาเบอร์โทรเก่านี่แหละโทรมาเออผู้เวียงก็ได้จดเป็น list สองหน้าเจี้ยหันเต็มแล้วเดี๋ยวนี้สองอันน่ะสองหน้าเจี้ย <laughs> ใหญ่ๆซ้ำนี่ประมาณนี้ที่จองกาแฟนี่เต็มหมดแล้วเออฉะนั้นก็ถือว่าก็ดีใจเนาะที่ว่าลูกค้าเพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยคือฮอดคิดถึงสินค้าของ Thai-Lao Shopping ที่ว่าเอ่อกินแล้วเฮ็ดให้สุขภาพเพิ่นดีเอ่อกินดีใช้ดีแล้วก็ยังบอกต่อเนาะผู้เวียงก็บ่มีหยัง ເອີ ຕາງໜ້າທາງບໍລິສັດນັ້ນແຫຼະ ຂອບໃຈທັງລູກຄ້າເກົ່າລູກຄ້າໃໝ່ ແຕ່ໃນໄລຍະນີ້ເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາມີການ ອ່າ ມາສົ່ງສັນຍານແບບງ່າຍໆ ທັງ Facebook ຫຼື YouTube ຫຼືເວັບໄຊຈັ່ງຊີ້ ທ່ານກໍສາມາດເບິ່ງຊົມຂອງເຮົາໄດ້ເປັນຄລິບ ອ່າ ຕ່າງແຕ່ວ່າເມື່ອກ່ອນເຮົາຈັດລາຍການອອກທີວີເນາະ ສົ່ງສັນຍານທາງດາວທຽມ ເຮົາກໍຈະມີການເປີດເພງ ເປີດລຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາຟັງ ແຕ່ວ່າປ່ຽນລະບົບແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມີແຕ່ເປັນຄລິບເນາະ ຂາຍສິນຄ້າເລັກໆນ້ອຍໆ ມາແນະນຳກັນໄປ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ແລ້ວກໍເຖິງຢ່າງໃດກໍຍັງຄິດຮອດຄິດເຖິງ ລູກຄ້າທີ່ເພິ່ນເບິ່ງເປັນປະຈຳໃນບລັອກຊັດເຕີໄລເມື່ອກ່ອນໃນທີວີເນາະ ກໍສົ່ງຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງໄປ ທຸກສາຍທີ່ໂທມາອໍເດີບໍ່ເຫັນ ເອີ ກໍຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງໄປ ກໍວ່າ ໂອ້ຍ ຄິດຮອດລູກເດ້ ບໍ່ມີຜູ້ໃດມາຈັດຟັງ ອັນຈັດເພງຈັດລຳໃຫ້ຟັງວ່າຊັ້ນ ເອີ ຜູ້ວຽງກໍແນະນຳວ່າ ໂອ້ຍ ຄັນ set up ເຂົ້າ YouTube ໄດ້ນີ້ ມີໜັງມີລະຄອນມີອີ່ຫຍັງຢູ່ຫັ້ນເບິດທຸກຢ່າງເດີ້ວ່າຊັ້ນ ເອີ ພວກລູກເອົາມາເປີດກໍເອົາຈາກ YouTube ກໍໄດ້ແນະນຳເພິ່ນໄປ ກໍດ້ວຍຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງຄືກັນ ເພາະວ່າຫຍັງເລີ່ມອັນນ່າທີ່ວ່າອັນນ່າສິບປີ ສິບກວ່າປີຜ່ານມາ ເຮົາກໍສະໄຕຂາຍເຄື່ອງ ເຮົາກໍແບບວ່າຂາຍເຄື່ອງໄປຝອຍໄປຈັກສິບນາທີ ສິບຫ້ານາທີ ແລ້ວກໍເປີດເພງເປີດລຳຂັ້ນໄປ ເອີ ແລະໃນລະບົບທີວີຂອງເພິ່ນເມື່ອກ່ອນເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມີຫຼາຍຫຼາກຫຼາຍສີສັນ ຄົບຊຸດບັນຍາກາດ ເອີ ອັນນັ້ນໃນເມື່ອກ່ອນເນາະ ແຕ່ຫຼັງຈາກເຮົາມາຢູ່ໃນ Facebook ຫຼືວ່າ YouTube ແລ້ວ ໃນເວັບໄຊແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມີແຕ່ຂາຍຂອງຢ່າງດຽວເນາະ ກັບມີສາລະດີມີປະໂຫຍດກໍກ່ຽວກັບສິນຄ້າ ເຮົາກໍມາເປີດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ຟັງເນາະ ກໍຄືຮອດຄືເຖິງ ເອົາເປັນວ່າมะรุมแคปซูลเนาะ ผู้เวียงก็ได้เสนอไปแล้วมื้อนี้กับมะระขี้นกในในตอนแลงมื้อนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อสินค้าก็ยินดีต้อนรับทุกสายทุกเสียง เบอร์โทรอยู่หน้าจอเนาะ แล้วก็ติดตามเบิ่งตามชมติดตามชมได้สามช่องทางที่ผู้เวียงได้เสนอไปนั่นแหละ โทรมาได้เนาะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ว่าภายในอาทิตย์นี้พิเศษละแม่นวันพฤหัสเนาะ ก็จะได้พัก เพราะว่าเป็นมื้อ อ่า Thanksgiving อ่า พักในทั่วทั่วทุกบ่อนในโรงโรงลาโรงการเนาะ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เพิ่นก็สิฉลองกัน ทางทีมงานเฮาก็บ่ได้มาวันพฤหัส ก็มีแต่ส่งพรให้พี่น้องเฮาซะก่อนก่อนก่อนล่วงหน้า เพราะว่ามื้อนี้ก็วันอังคารแล้วเนาะ เออ มื้ออื่นก็เป็นมื้อฮื้อเขาได้อวยไส้ให้พรพี่น้องเฮาตรงอ่าเฉลิมฉลอง Thanksgiving ด้วยความม่วนซื่นเบิกบาน อืม แล้วก็โชคหมาน อ่า แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนให้หายพยาธิโรคาเนาะ อ่า แล้วก็ถือว่าได้ความอบอุ่น <coughs> ขออนุญาตเขาหน่อย มีความอบอุ่นซั่นดอกในครอบครัวเนาะ เฮ็ดอาหารแซ่บๆสู่กันกิน เออ ไก่งวงตัวใหญ่ๆว่าซั่นเนาะเขาได้เนาะ และกับผู้เวียงก็สิขอขอบใจนำพี่น้องเฮาอีกตืมที่ได้ชมรายการอวยไสให้พรทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคลาภร่ำรวย จากกันไปคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย